ฮัลโหลตอนนี้เราก็อยู่กับรายการคุณมุกซ่าหนึ่งสองสามเกมมิ่งและคอตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับ มาส่งคืนเขาหน่อย มามาส่งคืน เพื่อจะเอากุญแจตอนนี้เราก็ มันมีอีเวนต์เมื่อวานนี้มีอีเวนต์นะครับ ก็คือซูมจนเพชรหมดเลย ซูมไปยี่สิบกว่าครั้ง ไม่ได้อะไรดีสักอย่างเลยนะครับ รู้มันจะได้อันนี้ก็จะได้สองร้อยเพชรแล้วก็ดีใจ โคตรดีใจเลย อันนี้ใช้แล้วกัน ใช้แทนลูกดก นะฮะอ่า อืม การ์ดก็เวลสิบสี่นะครับ อยากตังมีตั้งเยอะนะไม่เหลือเลยทีเดียวนะ มาเล่นแบบเพชรแล้วกัน ก็อยากชนะนะได้สามสิบเพชร
สวัสดีค่ะ
ไม่มีเพชรเลย ตังที่ไหนไปซื้อแล้วเนี่ย เราเสียใจนะเงี้ย มา เอ้ยได้แล้วมา ลูกเต๋าก็ชอบใช้อันนี้มากกว่านะ ชอบใช้อันนี้นะแต่อันใหม่ก็อยากได้ก็กำลังเก็บตังค์ซื้อถามว่าทำไมที่เอาไปสุ่มเสียเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่เอาไปใช้ซื้อลูกเต๋า
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ก็ ลืมนึกนะ เริ่มมาก็ได้คนที่สองเลยทีเดียวนะฮะ อืม อืม สาม เอ็ม สิบสามเขาได้เยอะกว่าเราเขาอัพเกือบเต็มแล้ว ทีนี้เขาอัพเวลเจ็ด เราเวลห้า
สี่ดวง
โอ้โหโคตรโชคดีอะ
ตาฉันแล้ว
เลยวะ อ่ะเดี๋ยวตามไป
double แปด
โอ้โห โคตรโชคร้ายเลยฮะ มา เข้ามามันก็จะบอกวิธีการโจมตีบอส
ตาฉันแล้ว
นะฮะ
แปด
ดูดีขนาดเขาไม่ใช้ลูกดกเขายังมี เอ่อพลังโจมตีเยอะกว่าเราเลยนะครับ โอ้เซ็งว่ะโอ้โหลูกเต่าโคตรสวยอะ
เก้า
มาดูเราดิ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
หก
มาเสียตังค์ฟรีๆนะฮะ เดินมาก็ ไปกระดูกแล้วนะฮะ นายเฟี้ยวฟัง
สิบเอ็ด
ตั้งแต่ได้ จี พี เอส มา จะเดินถอยหลัง ตั้งแต่ได้มาสัก สี่ห้าเดือนมันเดินถอยหลังให้แค่สองรอบเองนะฮะ
เกมวัดใจแปดเท่า
ลงซี เอ็ม ซี เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยเป็นไงล่ะ
ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว
ลงตามเราเป็นงี้แหละ ลงตามเรามักจะโชคร้ายนะ อืม
Double หก ตาฉันแล้ว
อืม
Double สิบ เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่สำรวจที่ต้องการโจมตี
บังคับค่ะ เนี่ยเป็นไงล่ะใช้การนางฟ้าที่ใช้เลย
ตาฉันแล้ว
เออนะฮะก็จะเป็นใครใช้การนางฟ้าก็จะคิดว่าดีนะ
สิบ
ในการที่เขาจะได้เสียการนางฟ้าไปเวลาเขามาตกเมืองแบบนี้ ของเราเนี่ย หกเอ็ม
Double แปด
กับ สาม เอ็ม เนี่ยนะฮะ
เลือกพื้นที่
เมืองไหนดีจ้า
ได้รับพรจากพระอาทิตย์
มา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 เดินเดินเดินไปโอ้
Double แปด
มันใช้หมวกกันน็อกก็ดีอย่างนี้แหละครับ
ตาฉันแล้ว ห้า
เนี่ยเป็นไงล่ะตามไปด้วยเลย ก็คือน้ำหอมเนี่ยมันจะ ต้องเชิญหน้า อ๋อถ้าเราไปโอ้
ยอด
ยมันยอมเสีย หก เอ็ม นะ
พื้นที่สำรวจตาฉันแล้ว
เนี่ยจนเลยแก
สร้างที่ต้องการสำรวจเลย
อยากมาได้ ไปเมืองนี้ก็ได้ไม่ง้อนายหรอก ง้อเฟี้ยวฟ้าว มีเมืองคู่แล้วนายยังไม่มีเลย ยึดเมืองคนอื่นไม่ดีนะจ๊ะ ซื้อเมืองเองจะดีกว่าจ้า
แปด
อ่า YouTube นี้ก็เป็นการกำหนดการใหม่ก็ห้ามเกินคลิปละ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดนาทีแต่เราจะไปตัดต่อเอานะครับ
หก
ไม่ต้องห่วง
ใช้การป้องกันนะ
ใช้สิครับตั้งห้า
ไม่นะ
เอ็ม ไม่ใช้ก็จะเริ่มใช้แล้ว ไม่ซื้อต่อนะฮะ ประหยัดตังค์
หก ตาฉันแล้ว
อืม
Double หก
เหมือนเขารู้เลยว่าเราจะไปลงฮะ
ไม่นะ
ซื้ออีกแล้ว
พื้นที่สำรวจตาฉันแล้ว
แต่เมื่อกี้ไม่ซื้อหรอก หก เอ็ม
หก
ถ้าเราซื้อเขาก็จะมีสัก แปด เอ็ม กว่านะฮะ
เก้า
มีเกาะคนเดียวเหรอ แล้วก็มีเกาะเหมือนกัน นะฮะ
ตาฉันแล้ว
อืม ใครอยากรู้นี่สามารถแอดไลน์จากคลิปสอนทำสไลม์จากของเพื่อนเราได้เลยแต่
เก้า เลือกพื้นที่
ใน channel เรานั่นเองนะครับ
ได้รับพรจากพระอาทิตย์
อืม
สี่ ตาฉันแล้ว แปด
นึกว่าเฟี้ยวฟ้าว อืม
สาม ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
อื ลงฮะ นี่เมืองคู่อีกเมืองเดียวชนะฮะ เมื่อชนะเราก็ได้ทั้งหมดสามสิบเพชรนั่นเอง
Double แปด
แต่ว่าเราจะมาเสี่ยงดวงกันว่าใครจะตกของใครก่อนนะ ระหว่างเขาจะไปตกตรงนู้นนะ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 อะไรประตู
Double สิบสอง
ฮิสตาลีนะ ฮิสตาลีหรืออิตาลี ประตูอิสตาร์อิสตาโอ้โหอิตาลีอ่านไงวะ <laughs>
เจ็ด
โอ้ยเกือบไปแล้ว
ตาฉันแล้ว สาม
ไม่ดีนะจ้ายึดเมืองเพื่อน
สร้างโบราณสถาน
แต่เราจะไปยึดนะโอ้ย สี่สิบหกเอ็ม มาเลยน้อง
เก้า
เนี่ย ล่มจมไปเลย อืม
ตาฉันแล้ว
อืมอืมอืม อืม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 
เจ็ด
อืม เออ
เจ็ด
เขาเลือกที่จะกู้เอามากกว่าขายเลยนะครับ
เจ็ด
เออเวลาบางทีก็ถ้าเกิดไม่ให้เลือกกู้กับล้มละลายนี่เราล้มละลายเลยทีเดียวนะ
ไม่นะ
อืม
หก
อืม อืม แปดแปดแปด เอ็มแปดเอ็ม
เกมวัดใจแปด
แปด เอ็ม แปด เอ็ม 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 เห็นไหมล่ะแปดลบสองอ่ะ
ตาฉันแล้ว Double สิบ
นี่แปดลบสองเลยวะ แปดลบสองเลยวะ
ห้า
แปดลบสี่ใช่ไหม
เจ็ดแล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจ
โอ้โหขอบคุณมากเลย แป๊บเดียว โหโคตรดีใจอ่ะ เออ อืมแบบโคตรเก่งอ่ะโอ้โห
มาเลยมาเลย
ดีใจภูมิใจภูมิใจ ลารับของกันเลยมา แบบพรีเมียมพรีเมียมด้วย นะฮะ ว่าน่าจะเป็น การ์ดคาร์ดเอนะฮะ เนี่ยเป็นไงล่ะ เชื่อเชื่อคำพูดจากรายการเราได้เลย ใครไม่เชื่อเนี่ย โอ้พลาด <laughs> ภูมิใจวะ <laughs> เล่นชนะนะฮะ ภูมิใจโคตรนะฮะ ก็สามารถติดตามคลิปของเราได้อีกนะครับ ว่าจะมาเล่นเกมอะไรให้ดูกันนะครับ ก็ขอ